สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า วันจันทร์นะครับ วันนี้ช่างแกะก็จะมาเจอ FC ที่บ้านเหมือนกันนะครับ อากาศเช้าๆนะครับที่ทางเหนือนะครับโดยเฉพาะที่ลำปางนะครับ ยังหนาวอยู่นะครับ เช้าๆนี่หมอกลง อื้อเลยครับนะ มองอะไรไกลๆไม่ค่อยเห็นนะครับนะ ก็อุณหภูมิก็ราวๆ18 องศานะครับ 15 องศาแล้วแต่นะครับนะ วันนี้ก็จะเอามาเนี่ยครับเมื่อวานเนี้ย ผมได้เอา ดาบพ่อทันนะครับ ดาบพ่อทันมา ให้ FC นะครับ ให้ FC เอาไปเก็บนะครับ ให้ FC จัดซื้อจัดหา ไปไว้แบ่งกันนะพูดง่ายๆว่าแบ่งกันเก็บนะครับ ก็มีท่าน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ คือพลเรือตรีนะครับพลเรือตรี สุรศักดิ์นะครับ ก็เหมาไปหมดเลย4 เล่มนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนาม5 เล่มนะครับ5 เล่มแกเอาไปคนเดียวหมดเลยนะครับนะ ก็ พอดี มี FC ท่านอื่นนะครับ ไม่ทันนะครับนะ ไม่ทันเห็นช้านะครับก็ยังอยากได้อยู่นะครับก็ว่าช่างแกะพอจะแบ่งได้อีกไหมนะครับ วันนี้ผมก็ว่าเอ้า ไหนๆก็ไหนๆละขายไป20 กว่าเล่มแล้วนะครับนะก็เหลือแค่นี้ครับตอนนี้นะเหลือเนี่ยครับ เหลือแค่4 เล่มนะครับ1 2 3 4หมดละหมดแผงละนะอันนั้นจะเป็น อันนั้นนี่ไม่ จะขายไหม อันนั้นเป็นเหล็กตะไบ ตาเต่าเหมือนกันแต่ว่าสั้นนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสมุไรนะครับสมุไรล้านนาตาเต่านะครับนะอันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับคงจะไม่มีใครสนใจนะอันนี้นะเพราะว่า มันเป็นดาบสมุไรล้านนานะครับ ก็จะเก็บไว้เนี่ยเผื่อเจ้าของเขา เห็นนะ เจ้าของที่แท้จริงเขาเห็นเขาอาจจะชอบก็ได้แต่ก็ปล่อยเหมือนกันนะครับอันนี้นะก็ราคาเท่ากันนั่นแหละนะ อันนี้ยาว23 นิ้วนะ23 นิ้วเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่าเหลือปลายอะไรบ้าง ส่วนมากเนี่ยที่เหลือสุดท้ายนะจะเป็นปลาย ปลายคลาสสิกทั้งนั้นเลยนะครับปลายคลาสสิกทั้งนั้นหายากนะครับ ที่ว่าพ่อทันเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำออกมานะครับอันนี้นะอันนี้ผมไป ให้แกทำออกมานะครับ ที่ว่า เป็นดาบหายากนะครับเป็นดาบหายากนะ อันนี้ก็จะไปร้านแล้วครับอันนี้พลุงพลังเลยครับนะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตกัน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันมีปลายอะไรได้บ้างเป็นคลาสสิกนะครับเป็นคลาสสิก อันดับแรกนี่อันนี้เล่มนี้นะ เล่มนี้เป็นปลาย หัวปลาหลดนะครับนะ ปลายหัวปลาหลดนี่สวยมากเลยครับนะแล้วก็แพงด้วยนะครับนะ แพงด้วยแพงกว่า ปลายทั่วไปไปนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นดาบหัวปลาหลดนะครับนะ ถ้า ทางภาคกลางหรือว่าทาง อยุธยาหรือว่าเนี่ยเขาจะเรียกว่า ทรงหลวงนะครับดาบทรงหลวงมันจะมีโหนก ตรงนี้หน่อยนะครับนะเนี่ยโหนกตรงนี้แล้วก็ drop ลงมาเป็นดาบ ที่ว่า ถ้าคนไทยเขาเรียกว่าดาบทรงหลวงนะครับทรงหลวงอยุธยานะครับแต่ทางเหนือเนี่ยครับจะทำมาให้มันแอ่นหน่อยนะครับนะหลังแอ่นหน่อยนะแล้วก็ drop ลงมา เรียกว่าดาบหัวปลาหลดนะครับนะพ่อทันเรียกว่าดาบหัวปลาหลดนะครับ เป็นดาบที่สวยงามแล้วก็ทำยากนะครับทำยากมีอยู่เล่มเดียวนะทั้งร้านนะครับทั้งที่บ้านเนี่ยมีอยู่เล่มเดียวแต่ว่าราคา มันจะแพงกว่าเพื่อน ไปนิดหน่อยนะครับพ่อทันก็ว่าบอกทำยากนะครับนะ ทำยาก ถ้าเป็นของทาง อยุธยาเนี่ยหลังมันจะตรงนะครับอันนี้มันจะเป็นออกทางเหนือนะครับหลังมันจะแอ่นนิดหน่อยครับเพื่อความสวยงามนะครับ แต่ว่าของทางเหนือเนี่ยครับดาบล้านนาเนี่ย จะสวยกว่านะครับหลังแอ่นนะครับหลังแอ่น ของทางอยุธยานี่จะหลังตรงนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับลำดับต่อไปนี่ก็เป็นปลายมนนะครับนะ ดาบปลายมนทรงโบราณเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยครับดาบปลายมนนะครับเนี่ยดาบ หัวมันจะมนนะครับนะเนี่ยเป็นดาบที่คลาสสิกนะครับนะไม่ค่อยมีใครทำออกมานะครับนะ คือไม่มีใครทำออกมาก็แล้วกันนะครับนะ ผม ขายเล่นดาบมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับเนี่ยเพิ่งมีนะครับ <laughs> หัวปลายมนเนี่ยเพิ่งมีอยู่2เล่มนะครับ อันนั้นก็ไปละครับ ปลายมนนะครับอันนี้เรียกว่าปลายมน อันนี้ปลายมน นั่นไข่นะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า ปลายโต้นะครับนะปลายโต้นะครับนะเป็นดาบตาเต่าปลายโต้นะครับหลังจะแอนลงมาหัวจะเหมือนอีโต้นะครับอันนี้นะ เหมือนอีโต้ไว้เอาไว้จิกนะครับเอาไว้จิกเกาะจิกฟันนะครับ งามเลยครับนะ หาที่ไหนไม่ได้นะครับอันนี้นะ เป็นดาบคลาสสิกนะครับเป็นดาบคลาสสิกนี่ทรงเนี้ย จะขายก็เสียดายนะครับนะ ขายก็เสียดายแต่ว่ายังมีโอกาสทำขึ้นมาใหม่นะครับนะ ปี568เนี่ย ก็ขายได้ก็ขายนะครับขายได้ก็ขายส่วนอันนี้เป็นใบคานะครับใบคา ดาบใบคานะครับไม่ใช่ใบข้าวนะดาบใบคาเมื่อวานก็เอาขายเอาไปที่ ท่านสุรศักดิ์เนี่ยก็ซื้อเหมาไปนะครับแต่ว่าเหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับอันนี้ว่าจะเก็บไว้ไงครับ <laughs> แต่ว่าทีนี้เพื่อนมันไปหมดแล้วนะครับ ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยไปอยู่ ทั่วประเทศแล้วครับนะพวกนี้ก็อยากจะไปบ้างนะครับนะก็ปล่อยเขาอยากจะไปผมก็จะปล่อยไปนะครับก็ ราคาก็เท่ากันนั่นแหละครับนะแต่ว่าตัวนี้นี่จะเพิ่มอีกหน่อยนะครับนะเพิ่มตามราคาใบดาบของพ่อทันนั่นแหละนะ อันนี้ทุก ที่คณะเนี่ยรุ่นแล้วมาของผม ส่วนมากผมจะขาย 5,000 นะครับแต่ทีนี้ว่ามันใกล้ปีใหม่ผม ขายแค่ 4,800 นะครับนะก็ขายหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าเฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ บวกขึ้นมาอีก500นะครับนะ เป็น 4,800 เป็น 5,300 นะครับเล่มนี้ เล่มเดียวนะครับ 5,300 อย่าต่อผมนะครับนะถ้าต่อผมผมจะไม่ขายนะครับเล่มนี้นะ <laughs> ครับผม 5,300 นะครับอันนี้นะ 5,300 ขอเล่มเดียวแค่นั้นละพิเศษเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็ ชอบนะครับชอบ ดาบทรงหลวงนะครับดาบทรงหลวง สั่งทำยากมากนะครับนะเพราะทำแกบอกแกไม่ค่อยถนัดนะครับที่ว่ามันแพงนะครับมันแพงกว่า ดาบเล่มอื่นนี่คือแกไม่ค่อยถนัดแกใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ออกมาสวยๆนะครับนะ ก็เลยเพิ่มราคามา อีก500นะครับนะ วันนี้ผมก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ ราคาก็บอกไปแล้วนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0899547220 นะครับ
และ
แล้วก็ เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วก็ไลน์เนี่ย ไลน์นี่ก็ 0863780810 ครับอันนี้อยากดูเหรอ อันนี้ของ
นี่ จะส่งวันนี้ใช่ไหมครับ
ส่งวันนี้ครับ พลเรือตรีนะพลเรือตรีสุรศักดิ์นะครับนะแกซื้อดาบผมไปเยอะเยอะแล้วครับนะ เยอะละ เป็น รวมมูลค่าเป็นหลายตังค์เลยนะ ครับเนี่ยอันนี้ก็ เหมาไปเลยนะครับ 20,000 กว่าบาทโอนมาเลยนะครับอันนี้แกไม่ลังเลนะครับของดีนะครับ นานๆมีทีนะครับอันนี้นี่จะขายไหมตัวเนี้ย นะ จะขายไหม ชุด fitting เนี่ย
มันเป็นดาบอะไรครับข้างในอ่ะ
สงสัยดาบนายทองดีก็ ดาบนายทองดีฟันขาว แต่ว่ามันจะแพงหน่อยนะอันเนี้ย เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ
ใช่อันนี้มันเป็นชุด
นะ
fitting ด้วยนะครับ
นะครับ ดีอันนี้ดาบช่างแกะนะครับอันนี้ดาบเมียช่างแกะ <laughs> โอ้อันนี้มันเป็น เหล็กอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เหล็ก high speed นะ
ใช่อย่างดีเลย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันแพง ครับวันนี้ขอ ช่างแกะอำลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปร้านไปห่อของห่ออะไรเยอะเลยครับวันนี้
บอก FC ด้วยนะคะวันนี้พร้อมกัน
ทั้งพร้อมกันทุกรายการนะครับนะเยอะเหมือนกันนะครับนะ
ใช่ครับ
น่าจะส่งทันอยู่ก่อนปีใหม่นะครับวันนี้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ